สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอีกนะคะ กับโกสุม ลักขณานุกุล ใน Living Life ค่ะ พระธรรมสำหรับวันนี้นะคะ ปรากฏอยู่ในโยชูวาบทที่ 18 ข้อ 11 ถึง 28 ค่ะ
โยชูวาบทที่ 18 ข้อ 11 ถึง 28
จับได้ฉลากของเผ่าคนเบนยามินตามตระกูลของเขาขึ้นมา และดินแดนที่เป็นส่วนของพวกเขาอยู่ระหว่างพงศ์พันธุ์ยูดาห์กับพงศ์พันธุ์โยเซฟ ทางด้านเหนือพรมแดนของพวกเขาเริ่มต้นที่แม่น้ำจอร์แดน และพรมแดนก็ยื่นขึ้นไปถึงไหล่เขาตอนเหนือของเยริโค แล้วขึ้นไปทางแดนเทือกเขาทางทิศตะวันตก และไปสิ้นสุดที่ถิ่นทุรกันดารเบทาเวน จากที่นั่นพรมแดนก็ยื่นไปทางทิศใต้ตรงไปยังลูส ไปยังไหล่เขาที่เมืองลูส เมืองเดียวกับเบธเอล แล้วพรมแดนก็ลงไปถึงอาทาโรธอัดดา บนภูเขาซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเบธโฮโรนล่าง และพรมแดนก็ยื่นไปอีกทิศหนึ่งโค้งไปทางทิศใต้เป็นด้านตะวันตก จากภูเขาซึ่งอยู่ทิศใต้ตรงข้ามเบธโฮโรน และไปสิ้นสุดลงที่คิริยาตบาอัน คือคิริยาตเยอาริม อันเป็นเมืองของพงศ์พันธุ์ยูดาห์นี่คือพรมแดนด้านตะวันตก ส่วนด้านใต้นั้นเริ่มต้นที่ชานเมืองคิริยาตเยอาริม และพรมแดนก็ยื่นจากที่นั่นไปทางตะวันตกถึงน้ำพุแห่งลำห้วยเนฟโทอา และพรมแดนก็ยื่นลงไปสุดเขตภูเขา ซึ่งมองลงมาเห็นหุบเขาบุตรฮินโนม ซึ่งอยู่ทางปลายเหนือสุดของหุบเขาเรฟาอิม แล้วก็ลงไปที่หุบเขาฮินโนมใต้ ไหล่เขาของคนเยบูส แล้วลงไปถึงเอนโรเกล แล้วโค้งไปทางทิศเหนือตรงไปถึงเอนเชเมช จากที่นั่นก็ตรงไปยังเกลิโลด ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทางขึ้นเขาชื่ออดุมมิม แล้วลงไปยังโขดหินของโบฮันบุตรรูเบน แล้วผ่านไปทางทิศเหนือถึงไหล่เขาตรงข้ามอาราบา แล้วลงไปสู่อาราบา แล้วพรมแดนก็ผ่านไปทางทิศเหนือถึงไหล่เขาที่เบธฮกลา และพรมแดนไปสิ้นสุดลงที่อ่าวด้านเหนือของทะเลตาย ที่ปลายใต้ของแม่น้ำจอร์แดน นี่เป็นพรมแดนด้านใต้ แม่น้ำจอร์แดนกั้นเป็นพรมแดนทางตะวันออก นี่เป็นมรดกของพงศ์พันธุ์เบนยามินตามตระกูลของเขา มีพรมแดนเหล่านี้ล้อมรอบ เมืองต่างๆของเผ่าคนเบนยามินตามตระกูลของเขาคือ เยริโค เบตฮกลา เอเมเคซิส เบตอาราบา เสมาราอิม เบตเอล อัฟวิม ปารา โอฟรา เคฟารัม โมนี โอฟนี เกบา รวมเป็น 12 เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย กิเบโอน รามา เบเอโรธ มิสปา เคฟีรา โมซา เรเคม อิระเปเอล ทาระลา เสลา หะเอเลฟ เยบูส คือเยรูซาเล็ม กิเบอา และคีริยาตรวมเป็น 14 เมือง กับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย นี่เป็นมรดกของพงศ์พันธุ์เบนยามินตามตระกูลของเขา
เมื่อโยชูวา ได้แนะนำให้ชนชาติอิสราเอลนะคะจับฉลากแบ่งปันที่ดินกันเพื่อความยุติธรรม ความจริงแล้วชนชาติอีก7ตระกูลที่เหลือนั้นมีจำนวนประชากรที่ใกล้เคียงกันค่ะ ดังนั้นโยชูวาคิดว่าการจับฉลาก ภายใต้การทรงนำของพระเจ้านั้นเป็นวิธีการที่ยุติธรรมที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้เผ่าต่างๆจะรู้สึกว่า บางตระกูลได้พื้นที่ที่ดีกว่าบางคนนะคะ ดังนั้น ฉลากอันแรกก็ตกอยู่กับเผ่าเบนจามินค่ะ อยู่ในพื้นที่ที่ตั้ง ซึ่งอยู่ระหว่าง ตระกูลของมนัสเส อิชมาเอลและตระกูลยูดาห์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้เพราะการทรงนำของพระเจ้านั้น เบนจามินก็คงจะไม่ได้มาคั่นชนชาติมนัสเสอิชมาเอลและชนชาติของยูดาห์ เราทราบจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์มาแล้วนะคะว่าในสมัยของโยเซฟ เบนจามินนั้นเป็นลูกคนสุดท้องที่คุณพ่อยาโคบรักมากที่สุด และในสมัยที่โยเซฟนั้นได้เป็นขุนนาง ได้เป็นผู้สำเร็จราชการ รองลงมาจากฟาโรห์นั้น ได้เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินคานาอัน จึงเป็นเหตุให้พี่น้อง ของโยเซฟนั้นต้องย้ายถิ่นฐาน เพื่อที่จะเข้ามาหาอาหาร ในแผ่นดินที่มีคลังของอาหารเก็บไว้อย่างบริบูรณ์ ดังนั้น โยเซฟเองทราบว่าวิธีการที่จะได้คุณพ่อยาโคบเดินทางออกมาจากแผ่นดินคานาอันเข้าสู่แผ่นดินอียิปต์นั้น จำเป็นที่จะต้องได้คนคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อคุณพ่อมากมาเป็นตัวประกัน และโยเซฟได้เลือกเอาเบนจามินมาเป็นตัวประกัน เพราะโยเซฟรู้ว่า คุณพ่อยาโคบและพี่ชาย จะรักน้องคนนี้มาก และจะไม่ยอมปล่อยให้น้องคนนี้เป็นตัวประกันเด็ดขาด นี่เป็นเหตุที่ทำให้ พี่น้องของโยเซฟนั้นเป็นทุกข์ และในที่สุด ก็จะต้องพยายามที่จะต่อรองกับโยเซฟเพื่อที่จะ ไม่ต้องให้น้องต้องตกเป็นตัวประกัน และในที่สุดโยเซฟเองก็เปิดเผยตนเองว่าแท้ที่จริงเขาคือโยเซฟ ซึ่งเป็นพี่น้องด้วยกันในครอบครัวของคุณพ่อยาโคบนี้เอง นอกจากนี้แล้วเราจะเห็น ความผูกพันของครอบครัว ภายใต้ความรัก ที่คุณพ่อมีต่อเบนจามิน ดังนั้น โดยการทรงนำของพระเจ้า พระเจ้าทรงนำให้ตระกูลเบนจามินนั้นอยู่คั่นระหว่างกลาง ระหว่างตระกูลของโยเซฟกับตระกูลของยูดาห์ซึ่งมักจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันในบางครั้ง เราจึงเห็นว่าการทรงนำของพระเจ้านั้นอัศจรรย์ นี่จึงไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่เป็น พระหัตถกิจของพระเจ้าที่อยู่เหนือ การควบคุมของมนุษย์ด้วยซ้ำไปนะคะ เช่นเดียวกันค่ะในชีวิตของเราเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เมื่อเราอธิษฐานมอบชีวิตของเราภายใต้การทรงนำของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเลือกทางชีวิตโดยวิธีไหน บางท่านอาจจะไม่นิยมการเลือกหนทางชีวิตด้วยการจับฉลากก็ได้ แต่เราเองนั้น ก็สามารถที่จะใช้สติปัญญา ใช้หมายสำคัญที่เราต้องการให้พระเจ้าสำแดงให้กับเรา ที่เราจะเลือกทิศทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ว่าเราจะเลือกด้วยการใช้สันติสุขในจิตใจ หรือว่าเราจะเลือกโดยวิธีการใช้สติปัญญา ที่เรามีอยู่ หรือเราจะเลือกโดยการที่ให้พระเจ้าสำแดงหมายสำคัญว่าให้มีคนใดคนหนึ่งพูดสิ่งนี้กับเรา หรือยืนยันสิ่งนี้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนพระเจ้าทรงทำได้ทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่การ ทรงนำ จากพระเจ้าแล้ว ให้เราอธิษฐาน ให้เรา วางใจในพระองค์ค่ะ ที่จะให้พระองค์ทรงนำทิศทางของเรา แทนที่เราจะนำด้วยตัวของเราเอง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะประสบกับปัญหา และเราอาจจะต้องบาดเจ็บ และผิดหวังก็ได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมคะ เพื่อว่าการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวันนี้เราจะให้พระองค์ทรงนำ พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าหลายมั่นใจว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือสรรพสิ่ง และพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ ที่จะปกครองสรรพสิ่งให้มีชีวิตและเคลื่อนไหวไปมา ในสวัสดิภาพของพระองค์ เช่นเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะชี้แนะนำทางชีวิตของข้าพระองค์ ให้เดินไปวันนี้ ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า ภายใต้การควบคุมของพระองค์ อย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายควบคุมชีวิต ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ด้วยความจำกัดของตนเอง แต่ให้ ข้าพระองค์ยอมมอบ การตัดสินใจ คำแนะนำภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าด้วย เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ เพื่อเราจะได้เห็นหมายสำคัญ เพื่อเราจะรู้สัญญาณที่พระองค์ทรงตอบเราทั้งหลายว่า ที่นี่ใช่ หรือที่นี่ไม่ใช่ วิธีนี้ใช่หรือวิธีนี้ไม่ใช่ ขอพระองค์ทรงโปรด ควบคุมความคิด ควบคุม มือควบคุมเท้า และควบคุมปากของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานให้วันนี้ทั้งวันเป็นวันที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์ และตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน